โอเคครับวันนี้ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hmutu Channel นะครับอ่า วันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนนะฮะมาจัดศึกเนี่ยครับผม ยักษ์ชนยักษ์นะครับผมนะเออก็คือนะฮะวันนี้เราจะจัดกันสองศึกเช่นกันนะครับผมก็คือ Giga VS Titan Titan VS Titan นะครับเออนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูค่า status ของ Giga ของผมก่อนนะฮะ คือ Giga ตัวเนี้ย ผมบอกเลยว่ากว่าผมจะหาได้เลเวลสูงขนาดเนี้ยนะครับผมใช้เวลาหาค่อนข้างนานนะฮะตัวนี้เป็น Giga ป่าตอนที่เริ่มจับนะครับผมเลเวลอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบนะครับผมอ่าหานานมากนะกว่าจะได้เลเวลขนาดนี้นะครับ พอ tame เสร็จเนี่ยนะครับผมบวก taming effect ไปแล้วเนี่ยได้เลเวลมาหกร้อยกว่าๆนะครับผมตัวนี้ผมก็เก็บเวลไปบ้างแล้วนะครับผมก็ประมาณ สามสี่ เวลได้นะฮะเออก็จำไม่ค่อยได้เพราะว่าจับมาก็เอามา test เลยนะครับผมถือว่าตัวเนี้ยเป็น Giga ที่ผมเคยเห็นเนี่ยใน map Brutal ของผมเนี่ยคือมันเป็น Giga ที่เลเวลสูงที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับผมผมไม่รู้ว่ามันมีถึง สี่ร้อยห้าสิบ หรือเปล่านะอ่าแต่ว่าตัวเนี้ยคือผมเห็นสูงที่สุดแล้วปกติ จะเห็น หกสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ เอ่อเต็มที่ก็ สองร้อย สามร้อย นะครับผมอันนี้ตัวนี้เลย สี่ร้อยสามสิบ นะครับผมหานานมากนะฮะเพื่อนะครับผมให้ มันแบบสู้ด้วยกันสูสีกับเจ้าไททันหน่อยนะครับผมเพราะว่าวันนี้เราจะมาเจอกับไททันป่านะฮะเดี๋ยวเราไปดูค่า stat คร่าวๆนะฮะเลือดเข้ามาที่ สองหมื่นแปดร้อยแปดสิบ นะครับผม stamina มาน้อยอยู่แล้วนะครับผม สี่ร้อยสิบห้าจุดแปด นะครับผมเราจะไม่บังคับนะเราจะให้เขาสู้ด้วยตัวเขาเองนะฮะ ส่วนน้ำหนักมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะผมอ่า damage ไปที่ ห้าร้อยยี่สิบห้าจุดสาม นะผม speed ไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมตาม step เดิมๆนะแต่ damage ตัวนี้มาเยอะหน่อยเพราะว่าเลเวลเอ่อตอนจับเขาเนี่ยนะผมค่อนข้างเยอะนะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปเดินตามหาไททันกันนะฮะรู้สึกว่านะครับจะอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละนะครับเออวันนี้เราจะจัดกันเลยนะเออไปเลยไปเลยนะฮะวันนี้ก็นะครับ ที่ผมไม่ใช้ Giga ตัวที่บ้านนะฮะเพราะว่า Giga ตัวที่บ้านมันมีอ่าเลเวลมันเกิน limit max ไปแล้วนะครับผมซึ่งยังไงมันก็ไม่มีทางสูสีกับไททันแน่นอนนะครับผมเออยิ่งไอ้เจ้ามันม่วงเนี่ยนะครับผมประมาณ สามสี่ คำนะ เรียบร้อยครับผม ถามว่าตายไหมไม่ตายหรอกครับ สามสี่ คำจะไปตายได้ไง <laughs> เออแต่เป็นว่านะครับผม มันชนะไททันได้แน่นอนเนี่ยผมเจ้ามันม่วงเนี่ยนะฮะส่วนเจ้าตัวเนี่ย ผมบอกเลยว่า ค่อนข้างสูสีนะคิดว่าสูสีนะแต่ก็คิดว่ามันน่าจะเอาอยู่นะครับผมเพราะว่าเลเวลมันเยอะอ่าตัวนี้ไม่ได้อัดเลเวลให้แต่อย่างใดนะครับผมตัวนี้จับมาธรรมชาติเลยนะตาม limit max ของเอ่อโหมด Brutal นะครับผมแต่จริงๆโหมด Brutal เนี่ยเขาบอกว่า max ของเอ่อเลเวลสัตว์เนี่ยมันจะไปถึง สี่ร้อยห้าสิบ เลยนะอ่าแต่ตัวนี้ผมเห็นสูงสุดแล้วอ่ะใน map ผมอ่ะผมหามาหลายวันมากเลยได้แค่ สี่ร้อยสามสิบ เนี่ยครับเออผมไม่รู้ว่าทุกคนเจอสูงกว่านี้หรือเปล่านะยังยังไม่เคยลองหาแต่ว่าอันนี้คือแบบหาแบบจริงจังแล้วหาเป็นอาทิตย์เลยนะฮะเออหาไม่เจอก็รีรีรีจนกว่าจะเจอนะครับก็ได้ตัวนี้มาเนี่ยครับผมอ่ะเอาเป็นว่านะครับผมเดี๋ยวผมลงก่อนอ่าให้เด็กๆเข้าไปเล่นกันจังหวะนี้ไปเลย ไป ไปแล้วนะผมนี่นะฮะเป็นตัวป่านะเลือด สองแสนสามหมื่น นะผมเลเวลหนึ่งนะ จัดไป จังหวะนี้ Giga VS Titan ครับผมโอ้โหแต่ Giga แรงนะเมื่อกี้แรงนะแบบเลือดแบบโอ้โหแสนเจ็ดแล้วอะทุกคนโอ้โห กัดแค่ไม่กี่ทีเองนะเนี่ยแล้วโอ้โห Giga ผมเลือดเลือดลงบ้างไหมเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้สูสีสูสี ไม่ค่อยสูสีเท่าไหร่แต่เหมือน Giga จะโหดกว่าเยอะเลย เออเนี่ยครับ ก็ Giga ตัวนี้นะผมผมพยายามหาเลเวลสูงๆนะเพื่อมาลองดูนะผมกับเจ้าไททันนะฮะอ่ะจัดไปจัดไป จังหวะนี้ Giga กัดเข้าไปครับกัดเข้าไปอ้าวไททันนิ่งไททันนิ่งทำไมนิ่งล่ะอ้าวเก้าหมื่นแล้วโอ้เฮ้ยมันเอาเรื่องว่ะทุกคน Giga แบบนี้โหดเหมือนกันนะเนี่ยเออไอตัวนี้เลเวลมันค่อนข้างสูงนะผมอุ้ยไททันหนีแล้วครับจังหวะนี้ไททันหนีแล้วไททันหนีแล้ว เอาเป็นไงเป็นไงเป็นไงไหวหรือเปล่าอุ้ยเจ็ดหมื่นแล้วทุกคน เอาแล้วครับผมวิ่งคุมกัดแล้วนะฮะเออ โอ้โห โหดเหมือนกันแฮะโหดเหมือนกันแฮะเอาว่าเอาว่าเอาว่านะฮะ จัดไปจัดไป โอ้โหคือต้องบอกว่าถ้า Giga เลเวลน้อยๆนะผมเสร็จไททันแน่นอนนะครับผมไม่เหลือนะฮะอ่า จังหวะนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ไอ้นี่อย่าห้าวไอ้นี่อย่าห้าวอ้าวไม่ตายเฮ้ยไอ้นี่อย่าห้าวอุ้ย เดี๋ยว จะไปดูศึกตรงนู้นโอ้โห โอ้วิ่งหนี <laughs> วิ่งหนีกันยาวๆครับ Giga วิ่งกัดเลยนะจังหวะนี้โอ้โหวิ่งบักด้วยดูขาไม่ขยับนะฮะ <laughs> เออเป็นไงเป็นไงไหวหรือเปล่า เดี๋ยวส่องก่อนนะครับจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับผม ว้าวอู้ยังโหดนะทุกคน โอ้โห คือด้วยความต่างของเลเวลนะฮะไททันเขาแค่เลเวลหนึ่งเนาะไม่ว่าจะ คือไม่ว่าจะ map ไหนๆเนี่ยไททันก็จะเลเวลหนึ่งนะครับผมใน ARK Mobile นะฮะเออมันก็ไม่เคยเห็นเลเวลเกินกว่านั้นนะฮะ เออสำหรับตัวผมนะผมไม่รู้ว่าคนอื่นเคยเห็นหรือเปล่า โอ้โหแล้วตัวนี้ค่า resistance ดีมากเลยครับทุกคนเลือดเขามีแค่ สองหมื่น นะครับผมโดนกระทืบไปเนี่ยนะฮะก็น่าจะหลายครั้งอยู่นะ เลือดลดไปแค่ สองพัน เองนะครับผมไม่ถึง สองพัน ด้วยนะเอ้ยถึงถึง สองพัน กว่าๆนะเออก็โอ้โห ถือว่าโหดนะครับนี่ได้เลเวลมาถึงสี่เลเวลกันเลยทีเดียวอัด damage ไปเลย จังหวะนี้โอ้โหนี่นี่ต้องบอกเลยนะครับผมว่ามันโหดเอาเรื่องนะฮะเปิดมายังไม่ ไม่ถึงสิบนาทีเลยนะผมมันกัดตายแล้วนะอุ้ยแต่กัดนานกัดแมงโอ้แมงมอสสามร้อยกว่า แล้วก็มันหายากมากๆเลยนะครับเจ้ากีก้าที่เลเวลจะถึงสี่ร้อยกว่าๆเนี่ยเอาง่ายๆแค่สามร้อยสี่สิบเนี่ยก็หายากแล้วนะทุกคน อ่าตัวนี้ผมก็หามันเจอจนได้นะ <laughs> งับเข้าไปหูทีเดียวร่วงจังหวะนี้ ปาบเข้าไปหูนี่มันไม่ต่างอะไรกับมันม่วงเลยแล้วเนี่ยแต่มันม่วงมันจะ damage มันจะแรงกว่านี้เยอะนะครับ โอ้โห ตัวนี้เท่าไหร่อ่าตัวนี้ผมอัพ damage ไปแล้วบ้างนะจริงๆ damage มาที่สี่ร้อยแปดสิบนะครับผมผมอัพไปแล้วเนาะ มันขึ้นมาที่ห้าร้อยกว่าโอ้ห้าร้อยกว่าของกีก้านี่แบบมันมันโหดจัดเหมือนกันนะครับผมมันเอาไททันอยู่อะทุกคนเออจะไปโอ้โห แม่ วัวอะไรก็ขวางก็ไม่ได้จริงๆครับจังหวะนี้คำเดียวนะฮะตับอุ้ยคำเดียวไม่ตายว่ะโอ้ช้างโหดช้างโหดเออ โอเคครับผมเดี๋ยวเรากลับไปที่จุด standby เรานะครับผมด้านนู้นนะฮะเออ จริงๆอ่ะไททันแถวเนี้ยเกิดบ่อยนะ แต่เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนเห็นแค่ตัวเดียวเองเนี่ยต่อไปเนี่ยผมก็ จะเป็นเนี่ยผม อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เออก็กัดไปเรื่อยจังหวะนี้กัดไปเรื่อยอ่ะมาดิครับ อ่ากีก้าเราแบบเลือดยังเหลือๆนะเหลือๆเลยนี่ครับ จัดไปจัดไป ต่อไปนะผมก็จะเป็นศึกนี่ฮะ ไททันนะครับผม VS Titan นะเออต้องบอกว่าเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตนะครับผมไปตามหาไททันก่อน <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะยังเกิดอยู่ไหมนะครับผมเพราะว่าไอตัวเมื่อกี้ก็ได้ตายไปแล้วนะอ่านี่เลยนะผมเป็นไททันตัวที่บ้านผมนะ ไม่ได้ใส่สร้อยคอสีทองแต่อย่างใดนะครับผมสร้อยคอตัวนี้ช่วยในการ boost เอ็กซ์ พี เฉยผมใส่มันเก๋ๆไปงั้นแหละนะฮะ boost ไปมันก็อัพไม่ได้นะผมสำหรับไททันนะโอเค นี่ลงทางหางจะได้ไม่เจ็บนะครับผมค่า stat เดิมๆนะครับผมไททันเลเวลหนึ่งเนี่ยฮะไม่สามารถกินอาหารได้นะผม <laughs> เออเลือด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทโอ้ยเจ็บ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทอะไร <laughs> เลือดไม่ใช่ตังไอ้บ้าเลือดมาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น เนี่ยผม stamina สองพันนะฮะอ่าน้ำหนักเขามาที่ ห้าหมื่น กันเลยทีเดียวนะครับผมเนาะก็เป็นตู้เก็บของของบ้านนั่นแหละนะฮะ ส่วน damage เนี่ยผมมาที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผม speed หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่มีอะไรที่ เยอะนะครับผมก็คือตัวนี้ปกติเลยนี่นะผมไททันเดิมๆเลยนะฮะนี่นะครับผมมีท่าเหยียบ นี่สองท่านะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวนะครับ ดูจะเจ็บไหมเนี่ย ก็ต้องเจ็บอยู่แล้วนะเดี๋ยวลองลงทางหัวแล้วกัน <laughs> เออเดี๋ยวผมต้องไปหา คู่แมตช์ของของวันนี้ก่อนนะครับผมว่ามันจะมีไททันหรือเปล่าเออนี่ครับ จัดไป เอาละครับทุกคนก็มาถึงศึกที่สองกันแล้วนะครับผมทุกคนอ่าวันนี้นะผมก็ผมจัดศึกแรกไปแล้วนะศึกที่สองให้เป็นไททัน VS Titan นะครับผมก็จะเป็นไททัน tame กับไททันป่านะอ่าไม่ต้องเดินไปหามันเดินเข้ามาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูค่า status ของไททันป่าก่อนนะครับไททันป่าเนี่ยเอาคร่าวๆเลือดมันมาอยู่แล้วแหละ สองแสนสามหมื่น นะครับนี่เลยนะฮะอ่าส่วนดามง damage อาจจะเยอะกว่าเรานะของเราเนี่ยเลือดมาที่แสนห้านะครับผม damage ของเราอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่าโอเคนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเดี๋ยวจัดเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะรู้นะฮะว่าใครมันจะเจ๋งกว่ากันนะครับมาสีคล้ายกันด้วยจังหวะนี้โอ้แล้วจะเดินเดินตามมันทันไหมเนี่ยเดินมากก็เหนื่อยนะผมเออไททัน stamina เยอะจริงครับแต่มันหนักตัวนะเอาไปไปจังหวะนี้คือต้องบอกว่าเดี๋ยวกระแทกกระแทกก่อนกระแทกก่อนเปิดก่อนกระแทกก่อนต้องบอกว่าผมต้องขึ้นขี่เนี่ยผมถ้าไม่ขึ้นขี่เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะสู้กันหรือเปล่านะกระแทกทีแบบ stamina ลดแบบจัดๆเลยเนี่ยผมเอาทำไมหนีอ่ะพ่อคุณเออทำไมหนีอ่ะครับทำไมหนีล่ะครับเอาเฮ้ยหนีทำไมอ่ะอือนี่ต้องสะกิดก่อนนะครับผมเดี๋ยวทำไมมันหนีผมมาทุกคน <laughs> ฮัลโหลมึงจะหนีไปไหนเนี่ยโอ้โอ้โหแล้วเดินอย่างกับรถด่วนใครจะไปตามทันวะนั่นโอ้โหเลือดก็เยอะกว่าอะไรก็ดีกว่าปะโถแล้วจะหนีทำเพื่ออะไร <laughs> เออโหแล้วเดินช้าด้วยเราอะแหมแหมแหมเอาไงดีเอาไงดีจังหวะนี้เดินตามนะผม <laughs> เออเหมือนมันไม่อยากมีเรื่องนะฮะบอกกูอยู่ของกูดีๆมากระทืบกูทำแปะอะไรนะฮะไม่อยากมีเรื่องไม่สนครับไม่สนจังหวะนี้เรื่องมันต้องมีเรื่องมันต้องมีแล้วแหละนะครับเออโอ้ย stamina เราจะหมด เออ stamina เราจะหมดนะครับสู้สักทีเด้จะไปไหนโอ้โหเหยียบหมาป่าตาย <laughs> เอาติดติดหินอีกจังหวะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเกะกะจังเลย <laughs> เออไอหมาพวกนี้นะมามาเข้าใกล้ได้แล้วนะครับผมมาจังหวะนี้กระทืบเอาดิสู้ไหมเอ้าทำไมไม่สู้ล่ะทำไมไม่สู้ล่ะอุ๊ยยกขาไม่ขึ้น stamina หมดนะครับจังหวะนี้เอาตายแล้ว โอเคสั่งลุยเลยแล้วกันนะครับนี่นะครับเออมันเดินหนีอ่ะคุณผู้ชมผมไม่เข้าใจเลยทำไมมันไม่สู้วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้พัฒนาเขาเขียนไม่ให้ไม่สู้เหรอหรือยังไง <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยบักสัตว์บักสัตว์กระทืบแม่มเออยืนทำไมกัน โอ้โหแล้วจะตามกันอีกนานไหมเนี่ยจะหนีไปไหนเนี่ยทำไมไม่สู้มาเด้มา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 เร็ว เรามาลองกันหน่อยเฮ้ยอะไร อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะไรอะไรเมื่อกี้อะไร เหมือนมีตัวอะไรสะกิดขานะครับผม เออมามา stamina ก็ไม่ค่อยจะรีด้วยจะรีบจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนจังหวะนี้จะหนีไปไหน <laughs> โอ้ยกขากระทืบไม่ได้ครับผม stamina หมดนะเอาจังหวะนี้เดี๋ยวปล่อยให้สู้เองนะครับเออมาเออนี่กระแทกไป ว่าไงว่าไง เออยกล้อเป็นไงล่ะยกล้อ เออเป็นไงล่ะ โอ้มันหนีอะทุกคนทำไมมันหนีอะ โอ้โหจบแล้วนะครับผม นี่นะครับผมตามกระทืบอย่างเดียวเลยอุ๊ย ดูล่วง <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยอ่ะปล่อยให้ลูกสู้ไปนะครับ เอ้ยมันหนีอ่ะดูดิมันไม่สู้เลยอ่ะ โอ้โดนไปแล้วครับโดนไปแล้วโดนไปอีกที โอ้โหตามกระทืบยาวๆเลือดเหลือแสนแปดแล้วผมจากสองแสนสามคือต้องบอกว่าไททันผมแทบจะไม่โดนโจมตีเลยนะฮะเลือดนิ่งมากเออ มันเป็นยังไงเนาะนะฮะ คือถ้าผมยิงมันล่ะขอโทษนะลองยิงดูก่อน มันหนีเหรอ เฮ้ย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 มันเอามันเอามันเอาอ้าวทีตัวยิงแล้วมึงหันกลับไอ้บ้าเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาหันมาหันมาเฮ้ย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 เดี๋ยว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  อ่าเอาได้ได้อย่างนี้ชอบอย่างนี้ชอบอย่างนี้ชอบมามาดิมาสู้กันมาสู้กันอ้าวทีอย่างนี้แล้วไม่สู้โอ้โหทีอย่างนี้แล้วไม่สู้อยู่นี่ไงมาดิโอ้ ไปไหนแล้วมานี่มานี่อยู่นี่อยู่นี่ นั่นแหละหันกลับมา เยี่ยมไม่ได้โคตรไปเลยลูก ทีนี้เรามันสู้แน่ เออแล้วผมจะโดนลูกหลงไหมเนี่ย <laughs> เออเหยียบเหยียบเหยียบเออเหยียบเอา เออเห็นแต่หัว หัวอยู่นี่นะครับคุณผู้ชมถ้าผมลงไปเนี่ย ผมว่ามันต้องกระทืบผมแน่เลยเอออย่างนี้เอางี้ก็ได้เอาไม่สู้ใช่ไหม แสดงว่ามันไม่ตีไททันด้วยกันนะครับผมเออ เนี่ยนะผมเป็นการเหมือนเหมือนตีมันแบบฝ่ายเดียวเลยนะทุกคน อย่างนี้ก็แย่สิโอ้โหจบแล้ว ลองเอามีดไปฟันเกตดูดิ อื้อไม่โดนอื้อไม่โดนอีกอื้อโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วสู้แล้วอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันตกไปตรงตีนมันไอ้บ้า ตายแล้วนั่นน่ะ โอ้โห เดี๋ยวต้องหนีก่อนเลยครับจังหวะนี้ <laughs> เออเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาเอาจังหวะนี้ไททันผมมันสู้อยู่แล้วแต่ว่าไททันป่ามันไม่เอาอ่ะทุกคน แย่เลย ดูดิดูดิมันขึ้นไปบนนู้นน่ะ สะกิดสะกิดหน่อยแล้วกันช่วยลูกเออต้องขออภัยสะกิดทีละนิดชีวิตจะแจ่มใสขึ้นนะครับเออเผื่อจะมีอารมณ์อยากสู้นะ มามามาจังหวะนี้ลูกผมกระทืบลมอย่างเดียวเลย <laughs> เออเออกระทืบลมกันอย่างเดียวเลยนะฮะ เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วจังหวะนี้เลือดเหลือเท่าไหร่ขี้แตกเลย กูเหลือเหลือแสนสามแล้วทุกคนทำไมมันไม่สู้อ่ะ what what the fuck อือไม่สู้เหรอไม่สู้เหรอไม่สู้เหรอโอ้ทำร้ายสัตว์มากๆเลยจังหวะนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันมันมันเหมือนมันจะมากระทืบผมเลยอ่ะเอาจะมาก็มาเอามันมาตามตูดีว่าไอ้บ้า <laughs> บ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห อืมคือมันไม่ไม่สู้ไททันนะครับผมแต่มันสู้คนในตัวนี้ <laughs> เออ โอ้โหจบแล้ว นี่นะผม เออเหมือนเหมือนมันจ้องผมอยู่นะ คือมันไม่สู้ไททันผมอ่ะ โอ้แย่เลยนะครับอุตส่าห์ว่าจะเป็น ไททัน vs ไททันอันนี้มันเป็นแบบเหมือนไททันกระทืบไททันมากกว่านะเนี่ย <laughs> โอ้จบแล้ว โอ้โอเค เดี๋ยวผมเรียกเอ่อไอรอนมาเล่นบ้างแล้วกันนะผมตัววันนี้เราจะ ไม่ต้องไอรอนเดี๋ยวไม่ต้องไอรอนหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรามีเอ่อใครอะไรที่เราจะเรียกมาได้ เอาเป็นว่านะครับผมวันนี้มันคงจะไม่สู้กันนะ อ่าเดี๋ยวเรียกสไปโนมา <laughs> เออดูดิดูดิเนี่ยไททันผม แบบโดนสวนแค่ไม่กี่ครั้งเองอ่ะมันน่าจะสวนตอนที่ว่าผมอยู่บนหลังอ่ะ ถ้าเกิดผมลงมาเนี่ยมันไม่สู้เลยนะครับทุกคนมันหนีอย่างเดียวเลยอ่ะจบแล้วทุกคน ดูดิ โอ้ดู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  โดนประหารเนี่ยเลยอย่างเงี้ยอืมดูดิเลือดเหลือแสนหนึ่งแล้ว โอ้ ตายตายตาย เอากระทืบเข้าไป มันไม่สู้ก็กระทืบมันเข้าไป <laughs> เออเนี่ยผม มา เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมให้สไปโนปิดเกมแล้วกันนะครับผมเพราะว่าต่อให้มันสู้กันต่อไปนะเพราะว่า ไอ้เจ้าตัวไททันเนี่ยก็คงจะไม่สู้กับไททันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเอาสไปโนมาตบมันนะเออ ดูดิมันไม่สู้แล้วอะไททันผมก็ stamina น่าจะหมดแล้วนะครับผม โอ้จบเลยจบเลยจังหวะนี้ ปั๊มช้างช้างช้างแบบโอ้ เดินอยู่เฉยๆโดนเหยียบเลย <laughs> เดี๋ยวสไปโนตัวมายังเนี่ย อ้าวมาแล้วครับผมจังหวะนี้เดี๋ยว จัดไป มาเลย ยกขาตบ ตบนี่ไอ้นี่มันกว่านี่ขอเนื้อหน่อยมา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  จังหวะนี้สไปโนมาแล้วมา มา มา ไปโนตบไปโต ไปโนตบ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 ไททันว่าไงเหลือแปดหมื่นแล้วว่าไง แม่จะหนีจะหนีหนีไม่ทันหรอกรู้รู้ไหมว่าโหดสไปโนโหดสไปโนโหดอยู่แล้วมาไป เดินสองขากันเลยนะครับผมวันนี้อุ้ย เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงมามามาไอ้เจ้าไททันตัวนั้นตามไม่ทันหรอกมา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 ตามตบครับตามตบจะไปไหน <laughs> จะไปไหนเออไม่สู้ใช่ไหมไม่สู้ใช่ไหมได้ได้อุ้ยบิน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 อู้เจ็บเจ็บเจ็บ <laughs> มาไม่สู้ใช่ไหมไม่สู้ใช่ไหมเออเออเออตบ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 มือมือตบมหาโหดของบ้านนะผมตบซ้ายตบขวากันเลยทีเดียวจังหวะนี้ตบตบตบก็เอาดิ <laughs> เออไม่สู้ใช่ไหม แหม เป็นถึงเจ้าแห่ง ARK นะไม่สู้ได้ไงวะโธ่มันเสียลมหมดเออตบตบมันเข้าไปตบตบมันเข้าไป เจ็ดหมื่นแล้วเจ็ดหมื่นแล้วทุกคนอ่าถือว่าตบไปนะผมตบตบเข้าไปตบเข้าไปจังหวะนี้ จัดไป อ่า ไม่กัดเข้าไป เออ กัดเข้าไปแล้วไททันผมอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยอะไรวะนั่น <laughs> อะไรอะไรอะไรแวบๆ <laughs> เออมันเห็นอะไรบินนะครับผมอ่ะเอาไอ้ไอ้บ้านี่มันยังไงนี่ฮะ เอาไง เออเอาไงเอาไงเนี่ยอยู่ดีๆยังมาหาเรื่องเออก็เจ็บไปดิครับ อ้าวว่าไงว่าไงสไปโนหยุดตีแล้วเหรอคือเหนื่อยแล้วเหรอเดี๋ยวตีให้ก็ได้เอานี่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 มาโอ้โห จบแล้วศึกมันๆวันนี้ศึกไม่มันเลยนะฮะ ดูเป็นการลุมกินโต๊ะนะครับผม <laughs> โอ้โหดูดู โอ้สงสารนะครับแต่นะครับผมเราตีมันแล้วต้องเอาเอาให้มันตายนะครับผมมันจะได้ไม่เจ็บเออ เรียบร้อย จบไป เออ โอ้นะครับผมมันไม่สู้ไททันด้วยกันนะไททันนะครับผมกับไททันเนาะ แปลกนะฮะเออ โอเคนะผมผมจะปล่อยไททันผมไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าเราจะไปทำอะไรกันได้บ้างนะฮะอ่าวันนี้วันนี้เราจะทำกันหลายอย่าง <laughs> สไปโนผมเลือดแบบลงเหมือนกันนะไม่ได้ลงเพราะว่าโดนไททันกระทืบนะผมตกเข่านะ <laughs> เออจัดไปให้ผมไปต่อเลยโอ้โหจบแล้วนะฮะ วันนี้ โอ้นะฮะ ถ้าไททันมันสู้มันน่าจะมันกว่านี้เนี่ยผมเดี๋ยวเราไปที่ภูเขาด้านหน้ากันหน่อยเนี่ยผมเผื่อจะมีอะไรให้เราทำนะ มามา บักกันเลยทีเดียว แม่ นี้ โอ้โห เสียดายครับผมเสียดายที่มันไม่สู้นะถ้ามันสู้สักหน่อยคงจะแจ่มมากนะครับทุกคน เอ๊ะ มีอะไรบ้างแถวๆนี้ ผมไม่มีอะไรเลยว่าจะมาหากีก้าหน่อยโธ่ จบแล้ว ปาบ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 เรียบร้อย <laughs> เออ ไม่มี Giga นะผมเนาะ ถ้ามี Giga นี่คงจะมันน่าดูเลย โอเคครับผมทุกคน ผมว่าไม่น่าไปต่อได้นะผมคลิปนี้ <laughs> เออ มันจบตรงที่ว่าไททันมันไม่สู้เรานะฮะ แหมลุงนี้เอาสไปโนมาบวกกับไททันนั่นก็ดี นี่ตบ ตบให้มัน ตบให้เกลี้ยง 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 ตายยากนะใช่ไหม เออ <laughs> จบแล้วนี่ครับผม อือ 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 เอาไงอ่ะ เอานี่ เอาไงล่ะอาเจน เอาไงล่ะอาเจน โธ่ โอเคนะครับผมทุกคนวันนี้ อ่า เดี๋ยวปึ๊บนี่นะครับ สำหรับศึกใหญ่ชนใหญ่วันนี้นะผมก็ เอ่อ ก็ fail ไปนะ ก็ fail อยู่นะผมกับสำหรับคู่ไททันกับไททันนะฮะ แต่คู่ เอ่อ Giga VS Titan เนี่ย เราเป็นฝ่ายชนะนะผมว่า Giga เราเลเวลสูงนะ ก็ ก็พูดได้ว่า เลเวลเนี่ยถึงกับ สุดของบูตอนเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเห็นเลเวลในบูตอนนะที่มันสูงกว่านี้แล้วนะครับผมเนาะอ่าตัวเนี้ยตอนจับ สี่ร้อยสามสิบ นะทุกคน สี่ร้อยสามสิบ นะ ผมหาเจอได้สูงสุดเท่านี้จริงๆเนี่ยผมเนาะเออ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ คิดว่า fail นะไททันเออเสียดายนะผมแต่ก็เนี่ยผมมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละนะฮะบางทีเราไม่รู้ว่ามันจะสู้กันไหมหรือว่ามันจะไม่สู้กันหรือว่าหรือว่ามันจะตีกันตามปกตินะเออแต่ถ้าเกิดตีกันตามปกติเนี่ยผมผมว่ามันสู้ตัวป่าไม่ได้นะเพราะว่าตัวป่าเลือดมันเยอะกว่านะผมอ่ะวันนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ <laughs> หลังๆมาเราจะไม่ไปทางสาระกันเลยนะครับ ทุกคนเราจะเน้นอ่าเอาความมันของผมนะครับผมของผมนะ <laughs> ซะส่วนใหญ่นะผมก็ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้อ่าช่อง Hmutu Channel ของเราด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเอ้ย